เพราะการจ้องจอคอมนานๆ อาจทำให้สายตาคุณอ่อนล้า เปลี่ยนมาใช้เลนส์ Zeen ที่จะช่วยเพิ่มพลังให้กล้าม
เอางานมาอีก เอางานมาอีก เอางานมาอีกโว้ย
ที่ว่ากล้ามอะกล้ามเนื้อตานะ
เอา
ฟิตจัดได้เพราะใช้เลนส์ Zeen แล้วสบายตา
เอางานมาอีกโว้ย สบายตาจริง
เพราะการจ้องจอนานๆ อาจทำให้สายตาคุณอ่อนล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารอก่อน แป๊บหนึ่งมองไม่เห็น
เปลี่ยนมาใช้เลนส์ Zeen ที่จะช่วยลด
ไม่มา
เปลี่ยนมาใช้เลนส์ Zeen ที่จะช่วยลดภาระกล้ามเนื้อตา และเพิ่มพลังให้กล้าม ที่ว่ากล้ามอะกล้ามเนื้อตานะ
อ้าว
ฟิตจัดได้เพราะใช้เลนส์ Zeen แล้วสบายตา Zeen ลดอาการล้า เผยพลังดวงตาคุณ